สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หนิงจะมาคุยเรื่องของ personal value นะคะ personal value คืออะไร คือคุณค่าส่วนบุคคล คำถามว่า personal value มันมีผลยังไงกับชีวิตของเรา คือก็ต้องพูดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ๆ คืออะไร คือสิ่งที่เรามีอะไรที่คนอื่นอาจจะไม่มี แต่ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะไม่มีเหมือนคนอื่นค่ะ personal value มีส่วนที่ทำให้เราสามารถเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่สามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้บนความเชี่ยวชาญ เป็นคนที่สามารถจัดการอะไรกับบางอย่างได้โดยที่คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ เราจะเห็น personal value เนี่ยค่ะออกมาว่าตัวเรามีอะไรเนี่ยจากตรงไหนหนึ่งอาจจะเห็นได้จากคุณค่าในสิ่งที่เราอยู่กับคนรอบตัว เป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการได้การยอมรับนับถือนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการสร้างผลงานนะคะ เพราะงั้นจะสังเกตว่าใครก็ตามที่มี personal value อยู่กับตัวเองแล้ว แล้วนำมาทำให้ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีอะค่ะ มันก็จะส่งผลประโยชน์ทั้งกับตัวของตัวเราเอง แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับคนรอบตัวนะคะ เพราะงั้นเวลาเราทำงานด้าน HR ค่ะหนึ่งเรื่องที่เรามักจะมองหาก็คือว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยค่ะ หรือพนักงานของเราหรือผู้จัดการของเราคนนี้เขามี personal value อะไรไหมที่มันช่วยสนับสนุนทำให้เขาทำงานได้ดีกว่าคนอื่น สามารถทำให้เขาสามารถทำงานได้บรรลุตัวชี้วัดขององค์กรหรือที่เราเรียกว่า KPI หรือสามารถทำให้เขาแก้ปัญหาหรือจัดการกับสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีกว่าคนอื่น เพราะงั้นตรงนี้ก็ฝากประเด็นเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ กลับมามองตัวเองสิคะว่าเรามีคุณค่าอะไรที่ทำให้คนอื่นนะคะไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนเราได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และเป็นสิ่งที่คุณจะภูมิใจกับตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของ personal value ค่ะ